ทั้งนี้เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาโรงเรียนเบญจมาเทพอุทิศก็มีการจัดกิจกรรมเนื่องในวันแม่แห่งชาติเพื่อเทิดพระเกียรติแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและก็เป็นการให้นักเรียนนั้นได้ระลึกถึงพระคุณแม่ด้วยเช่นกันโดยจัดที่บริเวณอาคารอเนกประสงค์ของโรงเรียนซึ่งทั้งหมดได้ร่วมกันลงนามถวายพระพรและการมอบรางวัลแก่นักเรียนที่ชนะเลิศการประกวดคำขวัญก่อนสุภาพและเรียงความในหัวข้อฉันรักแม่รวมทั้งมีการจัดพิธีระลึกถึงพระคุณของแม่ค่ะ ส่วนที่หอประชุมวัดมหาธาตุวรวิหารนายกิติพงษ์เทพพานิชผู้อำนวยการโรงเรียนสุวรรณรังสิริวิทยาลัยพร้อมด้วยคณะครูจัดกิจกรรมเนื่องในวันแม่แห่งชาติเนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถด้วยการนำนักเรียนชั้นอนุบาล หนึ่งถึงสาม กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คนนะคะเข้าร่วมกิจกรรมกล่าวถวายพระพรการร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีเพลงสดุดีมหาราชาและการรำอวยพรของนักเรียนค่ะ พักกันสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามชมข่าวสารกันต่อค่ะ กลับเข้ามาในช่วงเบรกที่สองนะคะของข่าวท้องถิ่นวันนี้ค่ะเราจะลงไปที่อำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กันนะคะไปดูการจัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติเนื่องในวันแม่แห่งชาติของหน่วยราชการต่างๆกันค่ะ ชาวชุมชนแนบเคหาสนำโดยนายกฤษดาค้าเจริญประธานชุมชนแนบเคหาสได้ร่วมใจกันจัดพิธีทำบุญถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวนเก้ารูปเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในวันแม่แห่งชาติค่ะโดยมีนายมาโนช ทึกหารนายทวีสินพัฒนาภิรัตน์และนายวิสุทธิ์บุญยศักดิ์เสรีสมาชิกสภาเทศบาลเมืองหัวหินสมาชิกในชุมชนและผู้ประกอบการร้านค้าในบริเวณใกล้เคียงนำอาหารคาวหวานเข้าร่วมถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคลและเพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างประชาชนในชุมชนเดียวกันรวมไปถึงเพื่อร่วมถวายความจงรักภักดีต่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสมเด็จแม่แห่งปวงชนชาวไทย ส่วนที่หอประชุมอำเภอปราณบุรีนะคะนายอยุธยาคล้ายสิงห์นายอำเภอปราณบุรีเป็นประธานพิธี เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถร่วมกับประสบนิกรจากทุกหมู่เหล่าโดยมีการจัดพิธีทางสงฆ์ด้วยการสวดเจริญชัยมงคลคาถาซึ่งนายอำเภอปราณบุรีได้มีการมอบเข็มกาชาดและประกาศนียบัตรให้กับสมาชิกกิ่งกาชาดหนึ่งท่านคือคุณวิภาดาคล้ายเพชร ส่วนที่บริเวณอาคารอาทิตย์กำลังเอกศูนย์การทหารราบอำเภอปราณบุรีคณะนายทหารประทวนพร้อมด้วยคณะทหารประทวนเลือดฐานะเป็นนายทหารได้จัดพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันแม่แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยมีการนิมนต์พระภิกษุสงฆ์วัดธรรมวารีศรีรัตนารามจำนวนเก้ารูปเจริญพระพุทธมนต์เพื่อให้พร หลังจากรับศีลรับพรเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะจึงได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งโดยมีคณะนายทหารข้าราชการทหารเข้าร่วมพิธีกันอย่างพร้อมเพรียง ด้านนายสุรศักดิ์เพิ่มเสมผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งบ้านตำลุตำบลเขาน้อยพร้อมคณะกรรมการหมู่บ้านผู้นำชุมชนประธานชุมชนตำรุสามัคคีชุมชนตำรุอาสาพัฒนาและนายนิพนธ์แสงจันทร์อดีตสมาชิกสภาเทศบาลตำบลปราณบุรีร่วมกับประชาชนเยาวชนจัดกิจกรรมพัฒนาทำความสะอาดตัดต้นไม้กวาดถนนถอนหญ้าข้างทางและล้างถนนนะคะโดยให้ชาวบ้านนั้นร่วมพัฒนาดูแลความสะอาดบริเวณหน้าบ้านเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลสำหรับการพัฒนาทำความสะอาดของชาวบ้านตำลุหมู่ที่หนึ่งตำบลเขาน้อยจัดขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันแม่แห่งชาติค่ะ ส่วนที่หอประชุมโรงเรียนวันทามาริอาอำเภอปราณบุรีซิสเตอร์ปกายมาศทองอินผู้อำนวยการโรงเรียนวันทามาริอาพร้อมคณะผู้บริหารและคณะครูจัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยมีกิจกรรมการแสดงรำถวายพระพรพร้อมมอบเกียรติบัตรแก่คุณแม่ตัวอย่างและมอบวุฒิบัตรรางวัลนักเรียนที่ชนะเลิศการจัดป้ายนิเทศวันแม่แห่งชาติและการแข่งขันทักษะทางวิชาการในกลุ่มสาระต่างๆการประกวดร้องเพลงพร้อมรับชมการแสดงของนักเรียนในชุดพระคุณของแม่และในชุดอ้อมกอดแม่เพื่อให้เด็กนักเรียนทุกคนนะคะได้รู้ถึงพระคุณของแม่และร่วมกันร้องเพลงค่าน้ำนมและเพลงอิ่มอุ่นสุดท้ายก็ให้นักเรียนนั้นได้นำดอกมะลิเพื่อเข้าไปมอบให้กับคุณแม่ค่ะซึ่งก็สร้างความปลาบปลื้มปิติยินดีและสร้างความรักความสัมพันธไมตรีระหว่างผู้ปกครองและคณะครูนักเรียนด้วยค่ะ
จะทุกข์ทนเดียวดาย ไม่มีความสำคัญ บันดาลโลกหมุนเวียนวนไปตามจิตใจ
ขณะที่นายณรงค์ดอนกลางผู้ใหญ่บ้านท่ามะนาวบ้านนาน้อยหมู่ที่หกตำบลวังพงอำเภอปราณบุรีพร้อมคณะกรรมการหมู่บ้านและประชาชนชาวบ้านท่ามะนาวบ้านนาน้อยได้ร่วมกันทำกิจกรรมพัฒนาทำความสะอาดตัดต้นไม้และปลูกต้นไม้บริเวณถนนในเขตหมู่บ้านทางโค้งสี่แยกนะคะโดยมีประชาชนชาวบ้านนั้นนำอุปกรณ์เครื่องมือในการพัฒนาทำความสะอาดเข้าร่วมเป็นจำนวนมากสำหรับการพัฒนาทำความสะอาดของหมู่บ้านท่ามะนาวบ้านนาน้อยหมู่ที่หกตำบลวังพงนี้จัดขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันแม่แห่งชาติค่ะโดยเริ่มทำความสะอาดและพัฒนาตั้งแต่บริเวณที่มีต้นไม้สูงเพื่อเป็นการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของชุมชนค่ะ ด้านพลตรีสมมุติแตงสาขาผู้บัญชาการศูนย์การทหารราบพร้อมคณะนายทหารข้าราชการทหารได้มีการจัดพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์และเพื่อความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านเช่นเดียวกันค่ะ
ครัวที่เจ็ดนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญไว้เลยนะคะ
ส่วนอำเภอปราณบุรีได้ร่วมกับเทศบาลตำบลปราณบุรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ สิบสอง สิงหามหาราชินีและมอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้กับครอบครัวตัวอย่างตามโครงการเสริมสร้างและพัฒนาความเข้มแข็งของครอบครัวในชุมชน สิบสาม ชุมชน ชุมชนละหนึ่งครอบครัวนะคะและได้ร่วมกันถวายพานพุ่มเงินพุ่มทองและกล่าวถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถค่ะ ส่วนที่บริเวณท่าน้ำเฉลิมพระเกียรติบ้านท่าลาดกระดานหมู่ที่หนึ่งตำบลปากน้ำปราณนายเสรีหมู่น้อยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปากน้ำปราณพร้อมคณะผู้บริหารสมาชิกสภาและเจ้าหน้าที่พนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลปากน้ำปราณได้จัดพิธีทำบุญเลี้ยงพระตามโครงการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในวโรกาสวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหามหาราชินีมีพระภิกษุสงฆ์จากวัดป่าคลองปราณจำนวนเก้ารูปเจริญพระพุทธมนต์สวดมนต์ให้พรเพื่อความเป็นสิริมงคลโดยมีประชาชนเยาวชนผู้สูงอายุและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมเพื่อเป็นการสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมป่าชายเลนรวมทั้งเพิ่มปริมาณสัตว์น้ำในตำบลปากน้ำปราณโดยมีกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำกุ้งกุลาดำและพันธุ์ปลา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหามหาราชินีค่ะ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ที่วัดปากคลองปลานพระภิกษุสงฆ์วัดปากคลองปลานได้จัดกิจกรรมสวดมนต์ทำความดีให้แก่แม่เนื่องในวันแม่แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประชาชนชาวตำบลปากน้ำปราณคณะครูนักเรียนจากโรงเรียนบ้านปลือน้อยโรงเรียนบ้านปากน้ำปราณเข้าร่วมค่ะ ส่วนที่อำเภอหัวหินนะคะทางเทศบาลเมืองหัวหินค่ะก็มีการจัดกิจกรรมนะคะเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันแม่แห่งชาติเช่นเดียวกันค่ะ โดยช่วงเช้าวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาได้จัดให้มีพิธีทำบุญใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งพระภิกษุสงฆ์จำนวน เก้าสิบเก้า รูปที่บริเวณหอนาฬิกาทอดยาวจรดสี่แยกเจ๊กเปียอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยมีนายนิรวัฒน์ปุณกันรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นายสมชายบำรุงทรัพย์นายอำเภอหัวหินนายจิรพงษ์ไพบูลย์นายกเทศมนตรีเมืองหัวหินคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองหัวหินส่วนราชการประจำอำเภอหัวหินทหารตำรวจกิ่งกาชาดอำเภอหัวหินกลุ่มพลังมวลชนนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไป นำข้าวสารอาหารแห้งมาร่วมใส่บาตรแด่พระภิกษุสงฆ์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบเก้า พรรษาและเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว หลังจากนั้นได้ตั้งแถวริ้วขบวนอัญเชิญพานพุ่มเครื่องราชสักการะและลงนามถวายพระพรโดยประธานในพิธีนายนิรวัฒน์ปุณกันรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นายจิรพงษ์ไพบูลย์นายกเทศมนตรีเมืองหัวหินนายสุวิทย์เหรียญรุ่งเรืองนายอธิคุณบุตรยิ่งและนางกุณธิดาเรนเมฆรองนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินร่วมลงนามถวายพระพรและแสดงความเคารพต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาก่อนที่ริ้วขบวนอัญเชิญพานพุ่มเครื่องราชสักการะจะเคลื่อนขบวนมุ่งหน้าไปตามถนนเพชรเกษมระยะทางประมาณ สอง กิโลเมตรสิ้นสุดที่บริเวณหน้าประตูเสด็จเข้าวังไกลกังวล
วันนี้ก็รถพยาบาลนะคะรถพยาบาลก็มาดูแลด้วยนะคะ
Test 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 ทดสอบหนึ่งสองสาม test
และเมื่อริ้วขบวนอัญเชิญผ่านพุ่มเครื่องราชสักการะเคลื่อนขบวนมาถึงบริเวณหน้าประตูเสด็จเข้าวังไกลกังวลแล้วผู้แทนหน่วยงานต่างๆได้ตั้งแถวบริเวณหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเพื่อเตรียมถวายพานพุ่มสักการะโดยมีนายนิรวัฒน์ปุณกันรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ประธานในพิธีเปิดกรวยดอกไม้สดและถวายพานพุ่มสักการะดอกไม้สดพร้อมด้วยนายสมชายบำรุงทรัพย์นายอำเภอหัวหิน นายจิระพงษ์ไพบูลย์นายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน ข้าราชการทุกฝ่าย รัฐวิสาหกิจ กิ่งกาชาดอำเภอหัวหิน ตำรวจ ทหาร ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกสมาคม ชมรม สโมสร ครูอาจารย์ นักเรียนนักศึกษา กลุ่มพลังมวลชน และประชาชนทั่วไป ร่วมถวายผ่านพุ่มดอกไม้สดตามลำดับ นายนิรวัฒน์ปุณกันรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้กล่าวถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถซึ่งเหล่าประสงค์นิกรทั้งหลายล้วนรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ จึงพร้อมใจกันถวายพระพรชัยมงคล ในมหามงคลสมัยเฉลิมพระชนมพรรษาครบ เจ็ดสิบเก้า พรรษาในวาระนี้ก่อนจะร่วมกันร้องเพลงสดุดีมหาราชาและเพลงสรรเสริญพระบารมีอันเป็นการเสร็จพิธีในช่วงเช้า
เสริมสร้างด้านการศึกษาในถิ่นทุรกันดาร ทรงสนับสนุนให้ประสบนิกร มีรายได้เพิ่มจากอาชีพ น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล
ในส่วนกิจกรรมในภาคค่ำนั้นจัดขึ้นที่บริเวณสวนเวทีกลางสวนหลวงราชินี สิบเก้า ไร่จัดให้มีพิธีถวายพานพุ่มเครื่องราชสักการะและจุดเทียนชัยถวายพระพรซึ่งผู้แทนส่วนราชการข้าราชการทุกฝ่ายรัฐวิสาหกิจกิ่งกาชาดอำเภอหัวหินตำรวจทหารผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านสมาชิกสมาคมชมรมสโมสรครูอาจารย์นักเรียนนักศึกษากลุ่มพลังมวลชนและประชาชนทั่วไปต่างพร้อมใจกันแต่งกายด้วยชุดผ้าไทยสีฟ้าเข้าร่วมในพิธีพร้อมถวายพานพุ่มเครื่องราชสักการะตามลำดับก่อนที่ประธานในพิธีจะเดินทางมาถึงค่ะ
เดินตามมาเลยค่ะอีกคู่หนึ่ง